การพัฒนาพื้นที่อำเภอสิชล มีหลายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและองค์กรต่างๆอีกมากมายที่คอยช่วยเหลือแต่การผลักดันการจัดการที่มีการพัฒนาการทำงานโดยภาพรวมตลอดจนถึงการมีบทบาทของบุคคลที่เป็นตัวแทนของชาวอำเภอสิชลสองท่านในการคิดในการติดตามในการแก้ปัญหาในการจัดสรรโครงการต่างๆในพื้นที่อย่างสม่ำเสมอ และมีความตั้งใจเอาใจใส่ต่อความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนมาโดยตลอด นายวิโรจน์ขับกล่อมส่งและนายสมหมายชนศิลป์สมาชิกสภาจังหวัดนครศรีธรรมราชเขตอำเภอสิชลที่ได้ตั้งใจมุ่งมั่นในการทำงานประสานความร่วมมือกับทุกฝ่ายโดยความอดทนยึดมั่นในหลักการทำงานเป็นแบบอย่างของบุคคลทั่วไปสร้างคุณค่าให้ชาวสิชลมายาวไกลทั้งสองท่านคือตัวแทนของพี่น้องประชาชนอีกหนึ่งความมุ่งมั่นที่ทั้งสองท่านได้เรียนรู้พัฒนาและลงมือทำเป็นประจักษ์ต่อสายตาพี่น้องประชาชนตลอดมาเพื่อความสุขส่วนรวมอย่างแท้จริงโดยไม่เคยย่อท้อต่อความยากลำบากและการเดินตามรอยพ่อแห่งแผ่นดินโดยความซื่อสัตย์สุจริตตลอดมา ในวาระวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2558 ขอประกาศความจงรักภักดีต่อพระองค์และน้อมเกล้าถวายพระพร ขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายวิโรจน์ขับกล่อมส่งและนายสมหมายชนศิลป์